สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้รับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาในบทเรียนที่ 9 นะคะ ก็คือเรื่องของเข้าใจผู้ใช้เพื่อการสร้างนวัตกรรมอย่างแท้จริงนะคะ ผู้ใช้ก็คือ user เนาะนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยเราได้พูดเกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ของการเลี้ยงสัตว์นะคะ ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยนะก็มาเริ่มมีการเลี้ยงสัตว์ หรือเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวนะคะ ซึ่งส่งผลให้เกิดการเติบโตด้านเศรษฐกิจนะคะเกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวข้องเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะในแง่ของการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะการหานะคะ นวัตกรรมหรือนะผลิตภัณฑ์ที่โดนใจผู้ใช้เนี่ยก็อาจจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษานะคะซึ่งจาก Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบเนี่ยเราก็ได้พบว่านะคะเราต้อง empathize นะหรือเข้าถึงเนี่ยผู้ใช้งานอย่างแท้จริงนะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากสามเหมียวนะคะทั้งริโอริต้าแล้วก็ลูน่าเนี่ยนะคะมาให้สัมภาษณ์ในรายการเราเนาะทีนี้นะอาจารย์โบเนี่ยเริ่มสังเกตว่าเด็กๆเนี่ยชอบทานไก่ freeze dry มากเลยนะคะเป็นเนื้อไก่ที่ทำการนะคะ อบแห้งแบบแช่เยือกแข็งนะคะเดี๋ยวลองมาดูว่าน้องๆจะชอบกินกันหรือเปล่านะคะริต้าชอบไหมเอ่ยหนูชอบไหม ไหนลองดูสิ ชอบไหมลูก เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ริโอชอบไหม นะคะอยากจะรู้ว่าชอบแบบไหนชอบแบบเป็นหั่นเต๋าหรือว่าชอบแบบเส้น ตอบได้ไหม ยังไง ลูน่าชอบไหมลูก ลูน่าก็ไม่ตอบนะคะโอ้ยากมากเลยนะที่เราจะได้นะคะ insight จากน้องเหมียวนะเพราะว่าเราสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะแต่เรามีนวัตกรรมนะนวัตกรรมนี้ชื่อว่าแอปพลิเคชันแปลภาษาแมวนะคะ มีหลายยี่ห้อมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเหมียวทอล์กนะคะเดี๋ยวเราจะลองเปิดแอปเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่เหมือนกันนะสำหรับชาวทาสแมวนะว่าบางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะพูดถึงอะไรนะคะเพราะฉะนั้นไอตัวเหมียวทอล์กเนี่ยก็น่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการสื่อสารกับแมวได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดแอปนะคะแล้วก็ลองให้น้องแมวเนี่ยลองพูดนะคะว่า เขา นะ รู้สึกอย่างไรเนาะนะวิธีการใช้งานก็ดาวน์โหลดแอปมาซึ่งมีหลายยี่ห้อนะคะไม่ใช่มียี่ห้อเดียวเนาะนะคะเราก็จะทำการเปิดแอปมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลองนะคะพูดคุยสื่อสารกับน้องแมวว่าเขาชอบอาหารแบบไหนนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนจะง่วงนะ <laughs> นะมากกว่านะคะลีโอครับ ลีโอครับ นะคือตอนนี้ลีโอไม่ตอบโต้เลยนะคะขนาดว่าจะใช้แอปเนาะยังไม่สามารถที่จะคุยได้นะคะลีโอ ลีโอคุยหน่อยสิลีโอครับ ไม่มีใครคุยเลย ทุกคนเงียบหมดเลยนะคะ ทำไงดีเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ทีนี้นะคะปรากฏว่าการ insight สามเหมียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีเสมอไปเพราะจริงๆเขาอาจจะไม่ใช่ user คนที่เป็น user ที่แท้จริงคือใครลองคิดดูนะคะอันที่จริงแล้วเนี่ยนะสังเกตว่าตอนนี้แมวไม่คุยกับเราเลยนะคะแล้วดูแบบนิ่งสงบมากนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะ insight หรือสัมภาษณ์สามเหมียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ user ที่ถูกต้องนักนะเพราะว่าคนที่เป็น user จริงๆเนี่ย อาจจะเป็นเจ้าของแมวก็ได้ นะคะน่าจะเป็นเจ้าของคนที่เลี้ยงดูนะเพราะฉะนั้น สามเหมียวเนี่ยเป็นของอาจารย์โบเนาะ นะจะสัมภาษณ์ตัวเองก็กระไรอยู่นะคะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสลับบทบาทกันเล็กน้อยนะเราจะมีผู้สัมภาษณ์เนี่ยเข้ามา แล้วก็อาจารย์โบจะเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์นะคะเพื่อที่จะ insight ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ประเภทไหนเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการจะพัฒนานวัตกรรมหรือนะผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่ตอบโจทย์ชีวิตเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอันนี้นี่อาจจะเป็นตอบโจทย์ชีวิตเนาะเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของการเลี้ยงดูแมวเนี่ยก็อีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเชิญนะผู้สัมภาษณ์เนี่ยเข้ามาแล้วอาจารย์โบจะทำหน้าที่เป็นผู้ถูกสัมภาษณ์ค่ะขอเชิญ นะคุณเกตนะคะ นะคะเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณเกตนะคะเป็นแขกรับเชิญที่ถูกรับเชิญมาเป็นผู้สัมภาษณ์แล้วอาจารย์โบจะทำหน้าที่เป็น user นะคะก็คือผู้ให้สัมภาษณ์ในฐานะเป็นคุณแม่ของสามเหมียวนะคะค่ะเดี๋ยวเชิญคุณเกตสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ครับก็ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าน้องทั้งสามตัวเนี่ยชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เขาชอบกินหลายอย่างเลยนะคะชอบกินทั้งอาหารเปียกแมวเลียนะคะแล้วก็ไก่ฟรีซดายค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็รู้สึกว่าไปเจออาหารชนิดเนี่ยรู้สึกมันไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็มันพกพาง่ายแล้วมันเบาก็เลยรู้สึกว่าเอาลองมาใช้ซึ่งปรากฏว่าพอใช้ไปเนี่ยรู้สึกเขาก็ชอบเหมือนกันนะ ค่ะ
ก็อยากถามลักษณะของไก่ฟิตได้เนี่ย อาจารย์โบคิดว่า น้องชอบลักษณะแบบไหนมากกว่ากันครับ
คือเท่าที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะชอบเป็นแบบหั่นเต๋ามากกว่าแบบเส้นนะแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาจะกินยากโดยเฉพาะน้องแมวที่ยังเป็นเด็กอยู่ค่อนข้างจะกินยากอยู่อยากจะได้แบบชิ้นเล็กหน่อยให้พอดีคำแต่ว่ายังไงก็ตามก็เราก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะว่าที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอยากจะให้นะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยผ่านการวิจัยหรือว่าอย่างน้อยเนี่ย น่าจะมีฉลาก nutrition หรืออะไรต่างๆแสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบของสารอาหาร ค่ะโดยใช้ตัวของสเต็มเข้ามาจับนะวิเคราะห์ออกมาค่ะมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ในทุกวันนี้อาจารย์โบประสบปัญหาเกี่ยวกับ น้องแมวอะไรบ้างครับ
อีกอันนึงก็คือว่าเรื่องกลิ่นนะเนื่องจากว่าน้องแมวทั้ง3คนเนี่ยสามแมวเนี่ยเขาเป็นแมวเลี้ยงระบบปิดนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะนะต้องอยู่ในห้องตลอดเวลารวมถึงห้องน้ำแมวด้วยค่ะตอนนี้ก็เลยเป็นกังวลเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นทั้งกลิ่นฉี่แล้วก็กลิ่นอุจจาระน้องแมวค่ะ
แล้วอาจารย์แบบมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างครับเกี่ยวกับ
ตอนนี้ก็พยายามจะเลือกใช้ทรายแมวหลายๆแบบนะทั้งแบบทรายเต้าหู้นะคะแล้วก็แบบทรายแมวภูเขาไฟนะคะรวมถึงการใช้แบบไม้สนที่สามารถที่จะชักโครกเข้าไปในห้องน้ำได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรที่ตอบโจทย์นะเนื่องจากราคาด้วยอะไรด้วยนะคะก็ยังอยากจะสืบค้นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นค่ะ โอเคนะคะก็อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะของการสัมภาษณ์เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกเพื่อที่เมื่อสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเลือกสรรนะคะวิธีการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นในอนาคตเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ freeze dry อย่างเงี้ยเราทำเองสิเพราะว่าเราก็มีเทคนิควิธีการทำเนาะที่มีเครื่องมือต่างๆที่ DIY นะอุปกรณ์เพราะว่าไงทำให้มันเป็นของแข็งก่อนแล้วจากนั้นลดความดันให้เหลือน้อยมากๆจนน้ำอ่ะมันระเหิดออกไปโดยที่มันไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวจะทำให้ เซลล์คงรูปร่างไว้อย่างเงี้ยซึ่งใช้ความรู้ด้าน STEM นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเรื่องของทรายแมวอะไรต่างๆนะคะเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมี การพัฒนานวัตกรรมอื่นๆซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อไปว่า นะมันสามารถที่จะดึงเอาองค์ความรู้พื้นฐานหรือองค์ความรู้จากท้องถิ่นเนี่ยเอามาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์น้องแมวได้แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่นะคะได้รับการ ยอมรับนะแล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยทีเดียวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปค่ะว่าผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะคะค่ะ